เห็นป่ะ
มันหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เออนี่แหละกั้งแหละของแท้เอ้ยหนีบนิ้วกูทำไม นี่เห็นป่ะ
เพิ่งเคยเห็นกั้งตัวมันเป็นนะพ่อ
เห็นป่ะ นี่แหละ
ยกขึ้นมา
โอ้ยมันดึงไหมมันดึงไหมมันสู้มันสู้
แรงเยอะพ่อตัวเนี้ย
เมื่อก่อนพ่อก็จับนะกั้งเนี่ย
เวลาพ่อจับนี่คือพ่อทำนี้เลยใช่
ไอ้มันปวดมันปวดมันปั่นมันปวด
คือเวลาพ่อจับนี่คือพ่อทำนี้เลยใช่ไหม
พอจับเนี่ยจับได้เลยเนี่ยป๊อกเนี่ย
อ๋อ
หนีบปุ๊บก็อยู่ได้เลยเนี่ย
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนกล้าจับเดี๋ยวนี้ไม่กล้าจับวะ
อ้าว
โห
จับเอง
แต่ทำไมจับเลยอ่ะ
ให้
ทำไมต้องจิกกดไปปากกดไปที่ปากหลุมแล้วนะให้มันอยู่ก่อนแล้วค่อยบีบเข้าไป ให้มันขึ้นมาก่อนดิ
ให้มันขึ้นมาก่อนไง มา
ตัวมันนิ่มๆเอ้ยตัวมันลื่นพ่อ
ตัวมันแข็ง
ออกมา
เอามือออกขวา มองไม่เห็นโอ้ชัดแจ๋ว
เบลอเลย ขึ้นมาต่อเคลียร์นิดเคลียร์หน่อย
อืม
นี่น้ำแล้วใช่ไหม ตัวนี้แรงเยอะพ่อ เดี๋ยวดึงมันขึ้นมาไม่ได้ พ่อช่วยจับหน่อย
พ่อเดี๋ยวนี้ปอดว่ะไม่เหมือนส
เออเดี๋ยวนี้ป๊อตด้วยเหรอ
มัยมาเที่ยวแรกๆไม่ปอดเลยซัด
ปูมา
ปูขโมยอีกแล้วเสร็จปู
ไอ้ไปไปไป
ตูดมันทิ่มได้